นี่ครับณตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านห้วยเรานะครับตำบลเจียงของ อำเภอนาน้อย นี่คือจีนหมูป่าเขานะครับ แดงจึงครึงนะครับ วันนี้เขาจะมาทำแกงคั่วนะครับ นี่ปอขัวเขาคนเดิมครับ ปอขัวจากบ้านพญาวัด กอบงัว เครื่องปรุงเขาก็บ่มีอย่างหลายครับจะไข่นะครับ แล้วก็ข่าแก
กิ้ว
ของทุกอย่างก็ซื้อไปหาโตนลงหลังอันบ้านนี้ก็ตึงได้แล้วครับนะครับ ปอใหญ่เพิ่นอันหานก็มากิ่วอยู่ นี่ใบมะกิ่วนะครับ
เดี๋ยวจะจับ
นี่ครับอ๋อสวนอันพืชผักสวนครัวเพิ่นครับมีสับปะครับ
แดก็มีนะครับ
จันจอเรายังงาม
กระชายครับเต็ม
เอ้ากระชาย ใบอัน กะเพรานะครับสปะเนออยู่ทางนี้นะครับ
ทัวมาเตะ
นี่ครับ เดี๋ยวปอใหญ่เพิ่นจัดการ
ยกเว้นดิอันใบ
ปอขวานี่เขาเอามาไก่หน่อยนะครับเนอจากบ้านพญาวัด
ข้างหลังบ้าน
ซอยจะไข่อยู่เพิ่นก็จะมีอัน ซาป่านะครับ ผักกระเฉดเต็มหมดเลยนะครับโอ้สุดยอด นี่มีผักกระเฉดด้วยนะครับส่วนนี้จะเครื่อง
ใส่รถอย่าไปใส่ยางวะน่ะ
ตำโห มีอย่างของนี่มาแควน
มักแควนนี้
ไอ้เกียเนาะ
เขือชูรสรสดีครับ
กระเทียมหอมขาวนี่ครับ
หอมแดง
ตำเพื่อมันเรียกๆนี่ครับขาดบ่ได้ขมิ้นนะครับ
ใหญ่
เหลานะครับ
คุณเขา
วันนี้เรามาไก่หน่อยนะครับเรามาอัน แอลถึงบ้านห้วยเหลานะครับ
จากอำเภอมา42 กิโลครับ
ดูด้านหน่อยนะครับคือของ ลองทำแบบทีๆแล้ว ขาโคกแตกอย่างนี้ เดี๋ยวไอ้หมูนี่นะครับเราจะเอาไปตำรวมกันหมดเนาะ มีอันหอมแดงครับ จะไข่ ขมิ้น ข่านี่ครับ นี่จันจ้อครับจันจ้อ ใบมะกิ่วโอ้สุดยอดผิวมะกิ่วเนาะ
อะไรนี่คือ ครับ
ผิวแกนมะกิ่วนะครับ
แกงต้องขาดบ่ได้เลยอะ
นี่ ขาดไม่ได้นะครับ แกงคั่วนี่ต้องมีอันนี้ครับ
ถ่ายรูป
ผิวใบมะกิ่วนะครับนี่ ต้องซอยใส่ไปตัวครับ
นี่ลูกพี่ทำคนกัน เดี๋ยวก่อนก็ได้นี่
เป็นเครื่องที่สุดยอดที่สุด เอาซอยใส่จี้ละยามมันจะต่ำนะครับต่ำเข้ากันคือมันเลียกๆ ก็ต่ำครับ ต่ำดีๆนะครับอันจะล่าใส่ตา
ภารกิจเข้ามาเนี่ย
โคกจีนครับเอาไว้คูผีเคียงอย่างน้อยนะครับกับลิ้นหมูปลา โดยป่อครัวบ้านพญาวัฒน์เขานะครับ
ขอความเล่นคนพอควรเนาะ
ไหนพอลิ้นป่อครัวแล้ว
นี่เนี่ย
เราได้ทำการไว้คูผีเขียงเรียบร้อยนะครับ
กับคนโบมเนาะมันเป็น
ที่เอาซอยนะครับเอามาตำเข้าเลียกๆนะครับ ถูกต้อง
มันเรียก
นี่ครับพอคนต่ำนะครับต่ำสนันปันปื้นเหมือนบ้านเปิ่นแต่งงานเนี่ย
มันดัง
คือห้อง
แล้วไงที่สมัยนั้นหมอลง
ไม่อยาก
หมอเป็นกำลังอัน
ไว้
เททานนะครับ
หมอก็จะเป็นผู้ใหญ่กันเลย
ทานเนาะ เดี๋ยวเขาอัน
แพ้คนใส่นี่
จ้างพรีเซนเตอร์นะครับจ้างพรีเซนเตอร์มาจากบ้านห้วยเหลานะครับ
ไม่จะฝาบ้านนี่ พวกนี่เป็นยังประจำนะ
มาดังไฟนะครับ
เดี๋ยว
น้อยครับเกียบ
กับนี่พรีเซนเตอร์บ้านห้วยเหลานะครับ รับบทบาทในการดังไฟเขานะครับ
ตอมรักเป็นสิ้นแล้วเนาะ
ครับ
หลายแต่ได้เป็นโลกนะ
จีนหมูป่านะครับ
อ๋อ
ทำการซอยกำเป็นกำเป็นตินเป็นติน
แต่ไป
เหนียวคือ
เดี๋ยวก็ตัวที่ตะบ้มได้ลง
นี่คือไม้จอบที่ทันสมัยสุดนะครับยางในรถยนต์
หรือว่าตัวที่ว่าผู้ใหญ่ได้ไปไม่ได้
เดี๋ยวนี้ทันสมัยครับใจยางในรถยนต์อย่างเดียวครับ ติดเลี้ยวกว่าอีกวะปัดแช่เดียว
พอหมอเฮ็ดนี่แล้วมันสั้นกี่ดินะมันสั้นล่ำเลยดาวอ๋อกะ
อยู่ที่ตั้งวันอยู่ที่
เพื่อให้เป็นเกียรตินะครับในการดังไฟครั้งนี้มอบอันวิสกี้บ่มโคให้หนึ่งจอก <laughs> นะครับไว้คูอันเต่าองโลนะครับ
ดังมาไข่ดิ
อ่ะยกให้กะ ว่าเราบ้านเพรสชาติเป็นยังไง
พอหมอเฮ็ดจองทำเที่ยวไฟสั้นล่ำ
ยกอัน หน้ายิ้มหรือว่าอันหน้าหยี เป็นจะได้บ่ใส่คาเนาะคนเอาเพกินบ่มีคา
นี่ค่ะ
นี่ครับ
เล่นหมูป่ะ
นี่ครับตอนนี้ควันไฟเขาก็ได้ขึ้นจุ่งๆแล้วนะครับก็ในสมัครกันพ่อง <laughs> ทานทั้งเป้ไฟแห้งขึ้นนะครับเนอะก็ลูกจุ่งๆมาได้อะ
แต่นะเคย ว่า
บ่
ชมใครบอก
ตอนนี้ขวนกู้ขวนกุมในห้องครัวนะครับ
ไปห้างไปไม้วะไปห้างไปไม้วะกับบอกคนนี้นะครับเสียดำนี่นะ
คือห้อง
ไก่มา
ก็จะขอจิ้มเราตั้งบ้านห้วยเล้าก่อนนะครับ
จอมปะ จอมผมที่ผมไปใส่ยางมอน
เอาหมออีกันเนาะ
ทำไมอ่ะแต่ว่าขายเขารู้ไป
คนไทยกับเปิดจอมเบสท่าน
ได้ใส่พริกไปเรียบร้อยนะ
เปิดไทยนะไทยก็
ตายตามตัวพี่
หมูป่านี่
อ๋อวันนี้ผมจะเอาจีนหมูปลาอันจอมป่านะครับนี่คือห้อง
ได้กะจะว่าได้เป็นโล
ลองพอนะครับเดี๋ยวผมจะจอมป่าให้พอ
มากินมาปิ้งกันหน่อยปิ้งเนาะ
โชว์
โอ้มากินถ้ามากินน่ะ
ปลาอย่างนี้นี่คือปลาอย่างห้อง
ปลาก้างเนี่ย
ปลากั้งนะครับ
หลายกันมันมากินแต่ปลาก้างกินจิ้นหมู
ตั้งฝา
ฉลามมีเหรอ
ฉลามมี
ฉลามหมูมีนะใส่หม้อเลยเนาะนี่ครับ
เดี๋ยวไล่ไว้อย่างนั้นเนาะ
ก็ล่าไว้เขียงยังวะเขาจะแกงคั่ว
ไปไว้ก่อน
เอาล่ะตั้งไฟครับ ไฟทั้งไอ้ถ่านทั้งเพไฟแห้งขนาดนั้นครับแตกละเละละเละแล้วนี่คือจีนหมูเขาครับใส่ไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่ายุ่งไม่ยุ่งแล้วเนาะ
ตอนนี้เครื่องเขาก็
มันนี่
ไอ้มีมาลุงลังไง
เนี่ยครับมันบรรยากาศเลยที่เขาเรียกที่มาโรงเรียนกันถึงเนี่ยผู้ไม่แต่
เรียกแล้วนะครับ ในห้องครัวนี่ก็จะวุ่นว่าวุ่นเสียหน่อยนะครับเนอะเหมือนบ้านแต่งงานเนาะพอนะ ทึดๆอะ พอตำเครื่องเรียบร้อยเตรียมซอยนะครับเขาก็ใส่ห้า
มัน ถ้ากล้าสีชมพูมันก็
ตอนนี้หมดครับนี่แหละ
ใส่ห้าลงไป ห้านี่น่าจะเป็นห้าปลากระดี
ที่มาร้านเนี่ย ที่บาง
ตอนนี้กะปิหายอ๋อได้แล้วครับได้กะปิแล้ว กะปิตาเรือใบนะครับขอใส่กะปิลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติและความกลมกล่อมของแกงคั่ว
ถ้าไปประเทศลาวจะกินกับโซดาเนาะ มีขาย
โอ้เปิดมา
เนาะ
แล้วก็ใส่ผงชูรสไปนะครับป้า
แต่ว่าเขานะเขาอยู่
หั่นใส่ผงชูรสแล้วก็กระดูกข้อหายหมด
กดเลยครับกด
ไหนๆก็เจ็บ
ใส่ไปหลายๆเนาะผงชูรส
ใส่
นี่เขาก็จะเอาจิ้นหมูนะครับคั่วโดยบ่ต้องใส่น้ำใส่หยังเตี้ยนะครับ ตอนนี้ควันเข้าตาคนบรรยายกันนะครับ ต้องลบไปลบมามันได้ นี่ส่วนอันแม่บ้านเขาเปิ่นก็เด็ดผักนะครับ ก็จะมีผักจันจ่อใบอันกะเพรานะครับ
บอกขั้นตอน
พอได้มาเดี๋ยวผมมา พอมาต้องแล้ว
ทุกอย่างตำรวมกันครับ
ปลากิน
กินครับ
โอเค
เขาตำเครื่องจะแล้วนะครับ ลืมใส่หอม ลืมใส่หอมขาวครับ
เชฟโรเล่
ลืมไปหน่อย
เขาถามว่าพูดคุณก็ครับ
เดี๋ยวใส่หอมไปทีหลังครับ
ประสิทธิ์อ๋อมาเจ้าเจ้านั่นนะ
ได้ทีแล้วก็
หมูป่า
เราจะคั่วมันนุ่มๆนะครับเพื่อน้ำจีนมันออก
นี่เสียสมหมายที่เป็น
เราจะมาใส่น้ำแต่เนอคั่วเอาน้ำจีนมันออกก่อนนะครับ
สมหมายแล้วผมหักเก่งไหนของเมียผมจัดการที่ดูแลเหมือนลูกนะบอกคือซึ่งใจกัน
ดูท่านผู้ชมดูจีนครับ
ทีมเรือนจำ
แดงจึ่งครึ่ง
ถึงที่ถึง
จะเอามาเอาเรือนจำมาขัง
อันคั่วไปคั่วมานะครับ นี่น้ำจีนเขาเริ่มออก จีนเขาเริ่มอันแข็งแล้วนะครับ หอมซอส
เก็บบุรีแต่นี่ของใจกัน
สุดยอดครับ
สามตอนกัน
ปรุงรสหน่อย
ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป นี่ครับ ใส่ใบมะเกี่ยวลงไปครับ นี่ครับ เราใส่ใบมะเกี่ยวลงไปนะครับ ใส่ไปก่อนเลยให้มันหอมเนาะ ใบมะเกี่ยวนี่เพิ่มความหอม ดับคาว นั่นใบมะเกี่ยวเขาใส่เป็นเก้าเลยนะครับ <laughs> สองสามใบเบอร์ใส่
มีนักใส่นัก มีสองต้นเลย
ต้นยังไง คือของ เจียจานครับ เจียผานป่าเขา อ้าว ใส่เหล้าไปหนึ่งโก้ง หนึ่งโบก โบกเดียวผมปอ เอาสองโบกนะครับ
เนื้อหมูมันเหนียวครับ
จีนหมูมันเหนียว ใส่วิสกี้ลงไปหน่อยครับ
ว่าของ
ปตอ เหล้า ปตอ ประชาชนต้มเอง เพื่อความกลมกล่อมนะครับ เขาใส่เหล้าไปสองโก้ง ใส่ยาพาราไป 2 เม็ดครับ คือพ่อง ยาหื้อจีนมันนุ่ม นับรองบ่มีไข้ ใส่เครื่องลงไป นี่ โอ้โห เครื่องที่เขาตำครับ คือล่ำ
ออดๆ เลยครับ
ออดๆ
ยินดีนะ
ที่ขาดบ่ได้ครับ น้ำล้างครกอันบ่ล้ำมันก็
ยังบ่ใส่เดียว
เอาทั้งมาใส่เดียว แต่เขาล้างไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ ของเด็ดอยู่ที่นี่ครับ ลาบ
ตามไหลนะครับ
นี่ครับ
โฆษณาปุ๋ยเปยยังเข้าแล้ว
เออ นี่นะ
พอใส่เคี่ยงลงไปนะครับ นี่เขาก็ทำการคนให้เข้ากัน ตอนนี้หอมสอดๆ ครับ
ดูอีก
หอมไอ้ยาพาราที่ใส่ลงไปนะครับ ตอนนี้เขาก็รอหื้อเดือดสักกำเนาะ
ฮ้อนใจวีกู
เอารอมันเดือดสักกำหนึ่งนะครับ ครับ เอาปิดฝาหม้อไว้ก่อนนะครับ ปิดไว้นี่ จีนเฮาอันเครื่องเริ่มเข้าจีนได้เรียบร้อย แกงคั่วเฮา
ไว้ไทย
ใส่น้ำล้างครกลงไปครับ นี่ คือเฮาคั่วจีนคั่วเครื่องนะครับ หื้อมันอันหอม หื้อไอ้เครื่องตี้เฮาตำเนี่ย เข้าไปกับจีนนะครับ พอมันแฮมอย่างเรียบร้อยปุ๊บ
รอน้ำแห้งครับ
รอน้ำแห้ง
ดื่มได้เลย
เฮาก็เอาน้ำล้างครกเข้าใส่นะครับ ปิดฝาหม้อไว้สักกำเนาะ หื้อมันเดือดสัก 4-5 โบ๊ะนะครับ ตอนนี้เฮาก็รอนะครับ รอหื้อมันเดือดนะครับ ตุ๋นไว้นี่ หลังจากตี้เฮารอมา 3 ปี๋นะครับ แกงคั่วเฮาเป๋นจะใดแล้วไปผ่อกั๋นครับ โอ้ หอมแบบ หอมเครื่อง เดือดโบ๊ะๆ แล้วเนาะ เดี๋ยวจะจิ้ม เฮาจิ้มสักถ้วยก่อนดีกะ นี่ครับ ตั้งหม้อแล้ว
อยู่เนี่ย จะไหน ไปไหนอะ
เหลืองอามซาม ก่อนตี้เฮาจะอันตักแกงคั่วนะครับ เฮาจะใส่จั๋นจ่อแล้วก็อันกะเพรานะ ฮองปื้นถ้วยนะครับ
จะลูกกินแล้วเด้อ
ก๋านตักนะครับ โอ้ เฮาจะสะเลาะกั๋นนะครับ สะเลาะนี่ก็สักถ้วยป๋ายเนาะ
จิ้มก่อนเนาะ
จิ้มมาก่อนนะครับ ว่ามันเปื่อยก่อ นี่ผ่อหน้าต๋าครับ ไป
ดีนะ พอหม้อมากุ้งแล้ว
จิ้มเลย เฮาก็จะเอาเรือดำน้ำเข้าไปหูดผ่อกั๋นนะครับ
จิ้มจ๋างก็ปี้โก้หูดตี้ฮอดเนี่ยนะ
จิ้มก่อนเนาะ นี่ครับ เอาตั้งนี้ก่อน สุดยอด ผักลงไป โอเคเนาะ เปื่อยแล้วนะ ตอนนี้ไอ้จิ๊นหมูเฮาได้เปื่อยเรียบร้อยครับ ใส่ผักลงไปเลย เอาจิ้มท่านผู้ชมผ่อเนี่ย ทำการชิมครับ
ระบมด้วยตั๋วมืออ่อนย่างเลยเหรอ
เอาเลย บ่ฮ้อน เดี๋ยวรสชาติ
อันนี้นะพี่
สุดยอด มา ต่อไปเฮาก็ทำก๋านเปอะมะเวียดตะลุ่ม เป๋นส้มหมูป่านะครับ เดี๋ยวอย่ามาลองจิ้มก่อนเนาะ ส้มหมูป่านะครับ ลองจิ้มส้มหมูป่าก่อนนะครับเนาะ ส้มหมูป่า ต่อไปเฮาก็มากิ๋นข้าวกั๋นนะครับ
นี่ครับ จิ้นส้มหมูป่า
นี่ จิ้นส้มหมูป่า เอ้า เนี่ย ใส่หื้อท่านผู้ชมผ่อ
ที่สอง
ต้องใส่สักบกอะ หมอกแขวนดองอ่ะ แขวนดองน้ำป๋าครับ
แขวนดองน้ำป๋า ของแท้ครับ ไม่ใช่ของปลอม
ซาลิ้นไหม้ครับ
เอานี่ก็ได้ครับ
ซาเมล็ดไหม้
หัวหน้าเอาใส่นี่เลยก็ได้
โอเคครับ
เหมาะ
จัดเลย จัดเลย
ใส่แอบข้างนี่เนาะ
ครับ หมากแขวนดองหน่อย สุดยอดเลยนะ
กินกันให้อิ่มเต็มที่ครับ ถ้าจะลองเมนูใหม่
ครับ แกงคั่วหมูป่าครับ